ใครเหนือใครคะอาจารย์ในระบบเทคโนโลยี
แยกก่อนนะฮะ อเมริกาจะมีเทคโนโลยีชั้นสูง แต่ในระบบการที่ control ในอเมริกากับในยุโรปค่อนข้างยาก เพราะว่าเขามี privacy เขาบอกไว้ว่าคนจะยอมสูญเสียอิสรภาพได้ก็ต่อเมื่อมีความกลัวที่มากเพียงพอ เพราะฉะนั้นความยากจนมันจะทำให้อาชญากรรมเพิ่มขึ้น
ค่ะ
แล้วคนจะยอมสูญเสีย privacy ตรงนี้มากมากยิ่งขึ้น มันก็มีการคุยกันใน World Forum มาว่า คือทุกคนก็ยังต้องอยู่บนโลกอ่ะ ลูกของพวกเขาก็ยังต้องอยู่บนโลก แล้วถ้าโลกมันสกปรกไปยิ่งกว่านี้มันจะอยู่กันได้ยังไง ดังนั้นวิธีการที่จะทำให้โลกสะอาดแต่ควรจะย้ายโรงงาน ย้ายสิ่งสกปรกทั้งหมดเนี่ยนะครับในการผลิตเนี่ยไปไว้ที่ดาวอังคาร เพราะฉะนั้นตอนนี้จีนก็ไปสร้างสถานีนะครับบนด้านมืดของดวงจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะขยายนะครับในส่วนของนิคมบนดวงจันทร์เพิ่มมากขึ้น Space War จะเป็นอะไรที่เป็น early stage ที่กำลังจะเติบโตมากกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นอย่างกรณีของอิหร่านดาวเทียมอิหร่านเองเนี่ยกำหนด location ได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็ในจีนในรัสเซียเองก็กำลังผลิต แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขากำลังทำกันก็คือการสร้างสำนักงานอยู่บนอวกาศนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการตั้งระบบ Data Center บนอวกาศนะครับ แล้วก็การสร้างสถานีอวกาศเพื่อที่จะเดินทางไปยังดวงดาวอื่นๆนะฮะ ตอนนี้ก็เป้าหมายอยู่ที่ดาวอังคารในการสร้างอาณานิคมนะครับ
โลกใหม่ที่อาจจะสะอาดกว่านี้อาจจะอยู่ได้ แล้วมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้มันเกิดขึ้นจริงๆ
มันเกิดขึ้นแล้วฮะแล้วมันก็พัฒนาอย่างรวดเร็วด้วย ก็ต้องยกความดีความชอบให้คุณอีลอน มัสก์นี่แหละครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในมิติเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย เราเคยคุยกับอาจารย์แล้วนะคะอาจารย์เคยพูดถึงระบบที่เรียกว่า technocracy ระบบโลกที่จะปกครองด้วย AI แล้วก็จะบริหารจัดการด้วยระบบ artificial intelligence นะคะตั้งแต่มีเคส DeepSeek แล้วก็จะมาถึงปัจจุบันนี้นะคะอาจารย์คะระบบนี้เข้าใกล้ความเป็นจริงที่อาจารย์ทวีสุขมองไว้มากน้อยแค่ไหน
มันค่อยๆไปทีละ pillar pillar ครับ ยกตัวอย่าง ที่สิงคโปร์ทำเรื่องของไม่ต้องใช้พาสปอร์ตละใช้หน้าของเราในการเข้าจากท่าอากาศยานสิงคโปร์เลย อันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง pillar นะครับในเรื่องของ technocracy ก็คือประชาชนเนี่ยสามารถที่จะไม่ต้องใช้พาสปอร์ตยืนยันตัวเอง แล้วก็เข้าไปในระบบตรงนี้ได้เลยนะฮะก็เข้าประเทศได้เลยยกตัวอย่าง
ค่ะ
หรืออย่างกระบวนการการชำระเงินที่จะต้องใช้สแกนหน้า
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น pillar ของระบบการเงินนะคุณกีตาร์ลองนึกภาพนะครับว่าถ้าระบบการเงินมันถูกตรวจสอบได้นะครับ
ค่ะ
โดยที่ไม่มีเงินออกจากนอกระบบ คือมันอยู่ในไซเบอร์ทั้งหมดเลย ผมโอนเงินให้คุณกีตาร์คุณกีตาร์โอนเงินไปซื้อของอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเห็นที่มาที่ไปของเงินใช่ไหมครับ กระบวนการการคอร์รัปชันเนี่ยมันจะหายไป จะต้องไปออกรูปแบบการคอร์รัปชันแบบใหม่ ซึ่งที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเงินนะฮะอาจจะต้องพัฒนารูปแบบอะไรกันก็ว่ากันไป อันนี้ก็เป็น pillar ของระบบการชำระเงินที่อยู่ในระบบของ technocracy ที่จะควบคุมผู้คนได้100%อย่างเงี้ยนะครับ หรือระบบกล้องในอย่างในสิงคโปร์ผมไม่พูดจีนก็เดี๋ยวจะหาว่าเป็นติ่งจีนมากเกินไปเนี่ยนะครับ สิงคโปร์ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งในโลกใช่ไหมที่มีความปลอดภัยที่สูงมากนะฮะทั้งตำรวจทหารแล้วก็ระบบ artificial intelligence ในเรื่องของกล้อง อันนี้ก็เป็น pillar ในเรื่องของความปลอดภัย มันจะเพิ่ม pillar แบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคุณกีตาร์แล้วพออีกหน่อยจากรถยนต์ไฟฟ้ากลายไปเป็นรถยนต์ไร้คนขับ ซึ่งหัวเว่ยก็กำลังจดสิทธิบัตรรถยนต์ที่ไม่มีพวงมาลัยแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องเป็น pillar เรื่องของ technocracy ในการควบคุมระบบการจราจรเรื่องกฎความปลอดภัย ทีนี้คุณกีตาร์จะเห็นไหมฮะว่าตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของการกำหนดข้อระเบียบในเทคโนโลยีใหม่ ๆ ซึ่งพวกเราผ่านมากับการที่ถูกกฎระเบียบจาก EU กฎระเบียบจากสหรัฐอเมริกา เพราะเขาคือผู้ชนะสงครามโลกครั้งที่สองแล้วเขาเป็นคนกำหนดค่าระเบียบพวกนี้นะครับ ค่าพวกนี้ดังนั้นคนที่ชนะในเรื่องของเทคโนโลยี และเป็นผู้นำของเทคโนโลยีหลังจากนี้จะเป็นคนกำหนดค่ากลางของโลกเหล่านี้ครับ อันนี้คือจุดสำคัญเลย
ค่ะ แต่คือถ้าเป็นมุมของอาจารย์ณขณะนี้นะคะใครคือผู้นำใน ระบบ technocracy นะคะเราเห็นจีนล้ำมากๆนะคะแล้วก็สามารถพัฒนา สิ่งที่เป็นนวัตกรรมได้อย่างน่าทึ่งนะคะดูจากเคส DeepSeek ก็รู้แล้วก็นวัตกรรมอีกมากมายแต่อเมริกาเราก็เห็นอยู่นะคะว่าเขาเป็นผู้นำที่ยังคงครองอำนาจอยู่มากนะคะจะชิปเซมิคอนดักเตอร์จะโซเชียลมีเดียจะ AI จะ EV นะคะคืออเมริกาก็ยังดูมีอำนาจมากๆเหมือนกันเรื่องนวัตกรรมนะคะอาจจะเป็นจุดที่แข็งแกร่งที่สุดจุดหนึ่งของเขาด้วยซ้ำไปนะคะใครเหนือใครคะอาจารย์ในระบบ technocracy
Technocracy ในอเมริกาเองจะเกิดค่อนข้างยาก แยกก่อนนะฮะ อเมริกาจะมีเทคโนโลยีชั้นสูง ซึ่งยังสูงกว่าจีนแต่ในระบบการที่
อืม
control ในอเมริกากับในยุโรปค่อนข้างยากเพราะว่าเขามี privacy
ค่ะ
ประชาชนไม่ยอม นะครับอย่างการตรวจสอบรถยนต์การติดกล้องแล้วสามารถเช็คได้ว่าแต่ละคนเป็นใครเนี่ยนี่ในอเมริกาไม่ยอมนะครับซึ่งเขาจะมีกล้องได้แต่ห้ามตรวจสอบว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ในบัตรประชาชนของคนที่เดินอยู่วันนี้คือใครซึ่งในจีนในสิงคโปร์จะทำแบบนั้นไปแล้วนะครับ งั้น
ค่ะ
ในวันนี้เองเนี่ย technocracy ที่สมบูรณ์แบบผมยกให้สองประเทศก็คือจีนกับสิงคโปร์ครับ
อืม แต่ว่าคือดังนั้น
แล้วเป็นสองประเทศที่มีความปลอดภัยสูงด้วย
ค่ะแต่คือถ้าจะเป็นผู้นำ technocracy ได้ต้องยอมสละ privacy
ใช่ครับใช่ ซึ่งตรงเนี้ยจะมีเหตุการณ์อะไรที่จะทำให้คนอเมริกายอมสละ privacy หรือคนยุโรปอย่างเงี้ยคนยุโรปยิ่งห่วงเรื่อง privacy มากกว่าอเมริกาด้วยซ้ำ
ค่ะ มันจะเป็นเหตุการณ์อะไรคะอาจารย์ที่ทำให้คนต้องยอมสละ privacy ที่ดูเหมือนว่าเป็นเหมือนกับเป็นหลักคิดเป็นวิธีที่เขายึดมั่นมายาวนานนะคะกลุ่มยุโรปอเมริกาเนี่ยยึดมั่นในเรื่องสิทธิเสรีภาพยิ่งกว่าอะไร
เออมันมีอยู่ในหนังเรื่อง Mission Impossible อะครับเขาบอกไว้ว่าคนจะยอมสูญเสียอิสรภาพได้ก็ต่อเมื่อมีความกลัวที่มากเพียงพอคนก็จะยอมสูญเสียอิสรภาพของตัวเอง
หมายถึงว่ากลัวจนกระทั่งต้องยอมเชื่อใจใครสักคนหรือว่าระบบใดสักระบบให้มาปกป้อง
ระบบเทคโนโลยีเข้ามา เพราะตอนแรกคุณอีลอนมัสถ้าเข้ามาอยู่ใน
ซึ่งจะ
government กับคุณทรัมป์นะผมคิดว่าตัวแรกที่คุณอีลอนมัสจะทำเลยก็คือทำระบบ governor smart governor นะฮะตัวระบบ smart ในการทำงานซึ่งมันจะทำให้พวกข้าราชการนะหายไปประมาณสัก 80%นะเพราะที่เหลือมันสามารถใช้ตัว system ซึ่งคุณอีลอนมัสเห็นตรงนั้นอยู่แล้วอะนะครับแต่เสียดายเสียดายมากที่เขาออกไปเสียดายแทนคนอเมริกานะครับ
ค่ะแต่คือถ้าดังนั้นสิ่งที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยก็มันก็ต้องเกิดภัยที่เป็นภัยที่คุกคามชีวิตเขาอย่างรุนแรงมากจนกระทั่งทำให้วิธีคิดในการที่จะปกป้อง privacy ของตัวเองเนี่ยมันจะเปลี่ยน
ใช่ครับใช่ โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยอาชญากรรมในอเมริกาก็สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะครับเพราะฉะนั้นความยากจนน่ะมันจะทำให้อาชญากรรมเพิ่มขึ้นแล้วคนเนี่ยจะยอมสูญเสีย
ซึ่งอาจจะหมาย ค่ะ
privacy ตรงนี้มากมากยิ่งขึ้นก็เหมือนกับที่ คุณอีลอนมัสก์พูดอ่ะเขาไม่อยากให้ลูกเติบโตมาในสังคมที่ ยังต้องกลัวว่าเพื่อนบ้านคือใคร บ้านจะต้องล็อกแล้วต้องมีระบบนิรภัยซึ่งสมัยตอนเด็กๆเขาไม่เห็นจำเป็นต้องมีเลยเขาสามารถวิ่งเข้าออกบ้านหลังบ้านเพื่อนๆเขาในหลังถัดๆไปในหมู่บ้านได้แล้วทุกคนก็รู้จักกันหมดแล้วบ้านบางทีไม่ต้องล็อกก็ได้แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีความปลอดภัยขนาดนั้นแล้วเขาไม่อยากให้ลูกๆต้องเติบมาในสังคมที่น่ากลัวแบบนี้อันนี้นี่คือคำสัมภาษณ์ของเขาเลยนะครับเพราะฉะนั้นจุดหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของอาชญากรรมนะฮะหรืออาจจะไปมากกว่าอาชญากรรมก็คือเรื่องของความวุ่นวายทางการเมืองหรือเรื่องการต่อสู้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แต่สงครามเขาเรียกว่าอะไรนะสงครามกลางเมืองในอเมริกาคงไม่เกิดนะครับเพราะทุกคนคิดถึงแต่ตัวเองอ่ะไม่ได้คิดถึงส่วนรวมเท่าไหร่นะฮะอยู่ด้วยตัวเองเพราะว่าเฉพาะภาระหนี้สินก็จะแย่อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ด้านหนึ่งของเทคโนโลยีที่เราเห็นนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็เห็นว่าของทางอเมริกาก็ล้ำเหมือนกันก็ของคุณอีลอน มัสก์นี่แหละค่ะอาจารย์ก็คือดาวเทียมระบบ Starlink นะคะ ซึ่งก็น่าจะมีศักยภาพนะคะในการที่จะทำให้เกิดความยิ่งใหญ่ทั้งในมิติเรื่องของการสงครามแล้วก็เศรษฐกิจได้อีกมากเลยนะคะ ในระบบดาวเทียมระบบอวกาศนะคะ อาจารย์มองเป็นการต่อสู้การแข่งขันใน
ครับ
Space War นี้ยังไงบ้างคะ
Space War จะเป็นอะไรที่เป็น early stage ที่กำลังจะเติบโตมากกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นอย่างกรณีของอิหร่านดาวเทียมอิหร่านเองเนี่ยก็มีความเขาเรียกว่าทำตัวระบบ GPS ได้กำหนด location ได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็ในจีนในรัสเซียเองก็กำลังผลิตนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขากำลังทำกันก็คือการสร้างสำนักงานอยู่บนอวกาศนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการตั้งระบบ Data Center บนอวกาศนะครับ แล้วก็การสร้างสถานีอวกาศเพื่อที่จะเดินทางไปยังดวงดาวอื่นๆนะฮะตอนนี้ก็เป้าหมายอยู่ที่ดาวอังคารในการสร้างอาณานิคมนะครับ เพราะว่ามันก็มีการคุยกันใน World Forum ว่า คือทุกคนก็ยังต้องอยู่บนโลกอ่ะลูกของพวกเขาก็ยังต้องอยู่บนโลก แล้วถ้าโลกมันสกปรกไปยิ่งกว่านี้มันจะอยู่กันได้ยังไง ดังนั้นวิธีการที่จะทำให้โลกสะอาดควรจะย้ายโรงงาน ย้ายสิ่งสกปรกทั้งหมดเนี่ยนะครับในการผลิตเนี่ยไปไว้ที่ดาวอังคาร แล้วก็ค่อยส่งเข้ามา
ค่ะ
ดังนั้นกระบวนการการเกิด Space Economy เนี่ยมันกำลังจะเกิดในตรงนี้เกิดขึ้นก็คือเรื่องการสร้างสถานีอวกาศ การเดินทางไปสร้างอาณานิคมนะครับ แล้วก็ในการผลิตอะไรจากต่างดาวเนี่ยจากดาวดวงอื่น ๆเข้ามาเนี่ย อันนี้มันกำลังจะเป็น early stage นะครับของการเดินทางตรงนี้ แล้วก็ถ้าเรายิ่งเข้าสู่ยุคของ quantum economic แล้วเนี่ยมันยิ่งทำให้เรื่องของการเข้าไปสู่ตรงนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะไปได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็รวมถึงแหล่งพลังงาน อย่างเช่นตัวแบตเตอรี่นะครับที่สามารถจะทำแบตเตอรี่ขนาดเล็ก แต่มีพลังงานที่กักเก็บได้นะครับมากแล้วก็สามารถเปลี่ยนจากพลังงานโซลาร์เซลล์มาเป็นพลังงานแบตเตอรี่ หรือพลังงานยูเรเนียมขนาดเล็กอะไรพวกนี้นะครับ ที่จะทำให้ ย่นระยะเวลาการเดินทางจากโลกไปสู่ดาวอังคารเนี่ยได้เร็วมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้จีนก็ไปสร้างสถานีนะครับบนด้านมืดของดวงจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะขยายนะครับในส่วนของนิคมบนดวงจันทร์เพิ่มมากขึ้นแล้วก็สร้างสถานีอวกาศสำหรับที่จะไปพักระหว่างทางแล้วก็ทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นธุรกิจเรื่องของ Space Economy เนี่ยเป็น early stage ฮะเรายังจะต้องเติบโตอีกเยอะมากมายเลยครับ
ค่ะ ซึ่งคือถ้าเราฟังเนี่ยอาจจะดูเหมือนนิยายไซไฟนะคะ แต่ว่านาทีนี้เนี่ยธุรกิจนี้แล้วก็การแข่งขันนี้ของมหาอำนาจเนี่ยมันกำลังเกิดขึ้นจริงแล้วถูกไหมคะอาจารย์ การจะมีอาณานิคมอยู่บนดาวอังคาร การไปบุกต่างดาวเพื่อแสวงหาทรัพยากรหรือกระทั่งแสวงหาโลกใหม่ที่อาจจะสะอาดกว่านี้ อาจจะอยู่ได้ แล้วมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้มันเกิดขึ้นจริงๆ
มันเกิดขึ้นแล้วฮะแล้วมันก็พัฒนาอย่างรวดเร็วด้วยก็ต้องยกความดีความชอบให้คุณอีลอน มัสก์นี่แหละครับที่กระตุ้นให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะฮะว่าเอกชนอย่างคุณอีลอน มัสก์อย่างเจฟเบซอสอย่างใครเนี่ยที่จะทำให้อุตสาหกรรมอวกาศเนี่ยนะครับมันกลายเป็นการค้าขึ้นมาได้ครับไม่ผูกจำกัดไว้กับองค์การนาซาหรืออะไรแบบนี้ไปครับ
แต่ว่าคือสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นพัฒนาการที่น่าจะได้เห็นหลังจาก post World War III หรือเปล่าคะอาจารย์คะคือตอนนี้เนี่ย
อ๋อมันเห็นตั้งแต่นี้แล้วครับคุณกีตาร์มันเห็นอยู่แล้วแล้วว่ากำลังสร้างนะครับแล้วจีนก็ส่งสร้างสถานีอวกาศเนี่ยของเขาไปอยู่เรื่อยๆฮะเขาทำ roadmap มา10กว่าปีแล้วนะครับคุณอีลอน มัสก์ก็ทำ roadmap ตรงนี้มาเป็น10ปีแล้วเหมือนกันนะครับงั้นมันเริ่มไปหมดแล้วอะครับโดยโครงการ SpaceX อ่ะก็จะเห็นว่ามันมีปัญหาอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะครับก็แก้กันไปก็เป็นเรื่องของการลงทุนนะครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ